อรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้ที่บ้านรักไทยนะครับ เมื่อคืน จากที่สมาชิกเรามาก่อนนะครับเลยไม่ได้ถ่ายไอเราทำรถครับเพิ่งเสร็จครับ วันนี้บรรยากาศบ้านรักไทยยามเช้านะครับมีล่องเรือครับ บรรยากาศดีนะครับ วันนี้ของเรามานอนกันตรงนี้นะครับเมื่อคืนนะครับผม ก็จะมีลานกางเต็นท์เมื่อคืนก็จะมีทางฝั่งนู้นก็จะมีร้านอาหารนะครับ ตอนเช้าเดี๋ยวเราจะไปติดต่อล่องเรือกันนะครับเมื่อวานจองไว้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันก่อนครับ พี่ลูกเร็วตรงแล้ว บรรยากาศโดยรอบครับ มีหงเนี่ยเหรอ เอออันนี้น่าสน มีบริการล่องเรือนะครับราคาตามนี้เลย
หาสติ๊กเกอร์บอก
เช้าร้านอาหารเยอะครับ
หน้าไหนเนี่ยเหรอ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปปายกันนะครับ เดี๋ยวจะไปกินก๋วยเตี๋ยวจาโบกันก่อน ครับผมตอนนี้รอพี่เอครับท่านเลขาเรารถผ้าเบรกหมดนะครับกำลังคลานขึ้นมาทริปนี้ทุลักทุเลกันน่าดูนะครับ แต่ก็สนุกดี ครับยังไงเดี๋ยวพาไปชมร้านกาแฟน่ารักน่ารักดีกว่า ไปเดี๋ยวไปชมร้านกาแฟกัน นะจ๊ะ โอ้มีสติกเกอร์ด้วยนะครับร้านนี้มีของฝากอืม ใครมาก่อนเข้า เลี้ยว ซ้ายนะครับเข้าบ้านรักไทย story อีกแล้วครับ story อีกแล้วครับ
นี่ทริป story สองวันติดเลยนะ
สองวันติดนะ
สองวันติดเลย
ซ่อมตรถ
เมื่อกี้ลบหลู่ฮุนไดไง นี่เป็นเองเลย
อะไรนะเมื่อกี้
มันมันว่าพี่นะ
อะไรแล้ว
สาบานขายทิ้งไปแล้ว ตัวเองขายมาเถอะทีเนี้ย
ลบลบหลู่ฮุนได
ลบหลู่ลบหลู่
มิซูอะไรแล้วนะพี่
โอ้มันวิ่งมาทำได้เวลา
เหยียบเลย
ผมอยากทราบสาเหตุที่เขาเป็นครับ
ลบหลู่อีกแล้ว
กูโดนแล้ว
ชอบลบหลู่บูลลี่
อยู่มันไลฟ์สด
ชอบลบหลู่และบูลลี่ใช่ไหม
ดูดูมันแกล้งผมเลย รอบที่แล้วรอบแล้วโดนผมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวอ่าเดี๋ยว
ไปเลยเดี๋ยวถอดล้อให้
ถามถามที่ร้านที่พอมีเบอร์ รอฝั่งนู้นเลยนะ
ไอ้หล่นเมื่อไหร่กิ้งลงมาในท้องนาทำไงวะเนี่ย
เพียงเขาวะ
หมดไหมหมดเหรอ
เหลือเยอะเลยข้างนี่
โอ้ย
ไม่
ไม่ไม่
เบรกเยอะดิ
ไม่ไม่ ไม่ไม่
อ๋อไม่ไม่แต่ไม่ มาถึงแล้วครับปายครับหลังจากออกจากบ้านรักไทยครับผิดหวังจากบ้านจ่าโบเดี๋ยวเราวันนี้เราไปนอนกันที่ปายนะครับเดี๋ยวมาเดินถนนคนเดินเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับลานกลางเต็นท์และถนนคนเดิน อันเมื่อกี้แหละรอปิด ถนน
พี่แดงทางซ้ายทางซ้าย
พี่แจง
แหลมเลย
หัวเขาอยู่นี่
พี่โยทำซ้ายทำซ้าย ไหนอ่ะไม่เห็นเลย
มองข้างไปก่อน
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
ถึงโรงเรียนแล้วไง
โอ้ถอดเสื้อทางซ้ายจ้ะแลซ้ายแลซ้าย
เอาละครับมาถึงแล้วครับปายตรงนี้โรงเรียนอะไรไม่รู้ข้ามสะพานตรงนี้ครับมีที่กางเต็นท์ อ่าอยากได้ตรงไหนก็หาเอา ตอนนี้สมาชิกเราก็เตรียมย้ายบ้านกันแล้วครับ <laughs> เป็นผีตองเหลือง <laughs> เป็นผีตองเหลือง สร้างบ้านแล้ว เฮ้ ดูสมาชิกกันนะครับ กำลังทำนู่นนี่นั่นกันแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นก็ทำกับคงกับข้าวกัน
ท่านประธาน ท่านประธานมีปัญหาเลยไหมครับ
โดนนะโดนนะ
วันนี้รถเป็นไรครับท่านประธาน
รถผมไม่เป็น
อ๋อ
รถคุณน่ะเป็นท่านเลขา
เอาเหรอครับผมครับขอโทษครับ
<laughs> เอ้ยพาคนอื่นเขาช้าเนี่ยเราอะ
ไม่ช้าเลยนะครึ่งชั่วโมงเองสามสิบนาทีแวะกินกาแฟ
จ้า ครับ ขึ้นเต็นท์กัน ให้ไหวเลย โหเป็นไงครับ <laughs> ปลายหนาวมาก
นี่ดูดิ
<laughs> คืนนี้เดี๋ยวเรามาปิกมาเขาเรียกอะไรนะสังสรรค์กันครับผม หนึ่งคืนเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้จะไปไหนเดี๋ยวเราถ่ายให้ชมกันนะครับเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไปให้ชมกันครับผม สวัสดีครับ เรามาอยู่กันที่ถนนคนเดินปายแล้วนะครับวันนี้ วันนี้พามาเดินเหมือนไม่ได้อยู่ประเทศไทยเลย ต่างชาติเยอะมาก ไปครับเดี๋ยวไปดูกันบรรยากาศรอบๆครับผม ของกินเยอะนะ จอดเลย เดี๋ยวทริปหน้า Survey จะพาไปอินเดียมาลองมาลองไว้ก่อนมาลองไว้ก่อน
อันนี้มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
อาหาร ข้าวอ่ะไม่รู้อ่ะเขาเรียกข้าวอะไร
ข้าวอะไร
ใช่เหรอ พี่ครับอันนี้เขาเรียกข้าวอะไรครับพี่ อ่า เอาให้ผมห่อหนึ่งครับพี่ กูกลัวซึม หัวเราะไม่ว่าแค่มึงตอนง่วงนี่มันก็ซึมเหมือนกัน ไปครับเช้าวันใหม่ เราตอนนี้เราออกมาจากที่กางเต็นท์ปายแล้วนะครับถนนคนเดินวันนี้เราจะมุ่งหน้าไปสันป่าเกี๊ยะนะครับ เดี๋ยวมีเรื่องราวระหว่างทางเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้เราเอาบรรยากาศไปชมกันก่อนเช้านี้หมอกสวยมาก ไปกันต่อครับผม
ไอ้นี่มันมีแม่เหล็กนี่หว่า อันนี้แม่เหล็ก อัน
เดี๋ยวค่อยกลับมาเอานี้
อันนี้สวยนะ
นี่ก็สวย
แต่ผมเอาเอาอันนี้ไปแล้ว
แต่โค้งดีกว่า อ๋อซื้อมาอะไร
ใช่ไหม ยี่สิบ
อ๋อ นี่สวยมาก เขาส่งไฟล์ให้เออสี่สิบบาท
เออน่าสนใจ
นะครับเรามาถึงสะพานประวัติศาสตร์ ท่าปายนะครับ ก็จะเป็นสะพานเหล็กแบบนี้ ครับผม เป็นแม่น้ำปายนะครับ มาแวะกันก่อน พาสมาชิกมาถ่ายรูปกันครับ
หันหน้ามองกล้องทีหนึ่งมองหน้ากันอีก มองกล้องอีกที กอดเอวกอดคอกันด้วย มองมาที่กล้องทีหนึ่งทั้งคู่มองไปทางนี้ ชี้มือออกไปเลยคัด
สวัสดีครับ เรามาถึงกันแล้วครับ คืนสุดท้ายที่สันป่าเกี๊ยะครับ เพิ่งถึงมืดเลย
ออกได้กี่โมง
ออกมาตั้งแต่เก้าโมง
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้ หกโมงครึ่ง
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 อากาศเย็น
แต่อากาศเย็นแต่ออกออกมาตั้งแต่เก้าโมง
ร้านนี้ไม่มีไฟฟ้านะที่เห็นนี่คือเอามากันเองนะครับ
นี่บรรยากาศกำลังเตรียมกับข้าวแล้ว
ชาบู อากาศอย่างนี้ต้อง
ชาบูหมูกระทะ
วันนี้จะไหวไหมครับ ถามว่าวันนี้อากาศจะหนาวไหมผิดหวังมาหลายวันแล้วนะ
โอ้หนาวค่ะเย็นเจี๊ยบเลยเนี่ย
เย็นเจี๊ยบเลยเนี่ย
เสื้อกันหนาวก็ได้ใช้วันนี้แหละ
เพิ่งได้ใช้ วันนี้ก็ที่ลานจำกัดนะครับเราก็ นอนเฉลี่ยกันนะหกคัน ก็เรียงกัน เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ ครอบครัวให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะถ่ายให้ดูอีกที ไม่รู้จะมีหมอกมีอะไรให้ดูเปล่า นะครับเดี๋ยวขอตัวทำกับข้าวกันก่อนนะจ๊ะจุ๊บๆ
แต่ก็มีหมู
ณเวลานี้ครับ
แต่ถ้าเราจะฝืนมันยาก
สิบเจ็ด โอ้โห
แบ่ง
โอ้ขอบคุณครับไม่เยอะแท้ล่ะ ทางนู้นมีอีกเหรอ
เดี๋ยวขยับให้
ลาดยาง
ไปแล้วรถ
ไม่ แข็งแล้ว
แข็งแล้ว โอ้โหธรรมดาที่ไหน
เพื่ออะไรไว้ชัย
ฝาบังเอามั่งไหม
อ๋อที่พี่
ผมอะหาอยู่หาเอ้ยกูจะทำยังไงวะ
มันก็ไม่มีหา
ไหว้พระต่อเลย
น้ำมอน
เอ๊ะเอา อย่างนี้เนาะโอเคแล้ว
โอเคแล้ว พี่เอมาไม่เนียน หนูว่าพี่โอพี่โอรู้
ใครแช็คอะมันไม่รู้หรอก ใครแช็คอะ
ไปแช็คไม่มี
งานให้ผมยังไงอะ
ไอไงเราไอ เอาไก่ไอ
เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้แล้วกันแล้วไออะ
ไอไก่ไอ
ไม่ไม่ จะปิดไฟดูดาว
เออ เออโอเค Birthday
อ้าวผมนึกว่าจะดูดาว
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy
ล้างแล้ว
Happy birthday to you ขอให้ประธาน
ใช้มือใช้มือ
Survey มีความสุข
ขอบคุณครับ
ไม่เจ็บไม่ป่วยมีเงินทอง ไหลมาเทมา การงานราบรื่น สุขภาพแข็งแรง
แต่งรถน้อย
ซะโอ้โห
ขอให้กลับบ้านปลอดภัยด้วย
โอเคขอบคุณ
อะไรจากเมียก็ให้ได้หมดนะจ๊ะ
ยกเว้นเงิน
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
Happy birthday
ขอบคุณครับ
เสียไฟ
เอาดาวไปไหนแล้วเอาดาวหาย เอาไฟไม่เปิด
เอาเหรอเออใช่แล้ว
เค้กอะไรก่อน
ไปแยก
ยูโรซื้อมากี่อันวะเนี่ย
ยูโร
ยูโรคัส
เอ้ยเอาเอาไว้เอาไว้กินกับแฟน
เออเดี๋ยวที่แล้วที่ไปลา